ฉลองยอดขาย ห้า ล้านกระปุกประจวบเหมาะกับเป็นเดือนเกิดพาวพอดี ดังนั้นใครเห็นคลิปนี้มารับของขวัญสัมมนาคุณค่ะ นอกจากเราเนี่ยจะแจกทองในกระปุกวิตามินซีแล้วนะคะ แจกกันจนถึงสิ้นปีเลย ยังไม่พอค่ะ วันนี้ใครสั่งนะ วันนี้ตอนนี้เห็นคลิปนี้เราสั่งเลยนะพาวมีของแถมพิเศษให้ค่ะ ตัวนี้เป็นคอลลาเจนที่พาวกินมา สาม เดือนแล้ว เนื่องจากว่าพาวท้อง พอท้องเสร็จพาวกินตัวนี้ไม่ได้ เพราะมันมีกลูต้าเยอะ กินไม่ได้มันอันตรายกับลูกในท้อง ก็เลยให้ทางเภสัชกรที่ทำตัวนี้เนี่ยบอกพี่เอาอะไรมาให้หนูกินได้บ้าง เขาเลยส่งเพียวคอลลาเจนมาให้ตัวนี้เป็นเพียวคอลลาเจนสาม type มี dipeptide tripeptide แล้วก็ hydrolyzed fish collagen ค่ะ กินดีมากเพราะขนาดพาวท้องอ่ะดูได้เลยนะหน้าพาวไม่มีสิวฝ้ากระไม่ขึ้นเลยนี่ไม่ได้ใช้รองพื้นหรืออะไรนะแต่งหน้าอ่อนๆมาก แล้วก็ผิวพรรณนี้ไม่มีพอกวีบงวีบีนะคะ ใครเห็นก็บอกว่าเออผิวดีมากพาวกินตัวนี้เลย ดังนั้นแล้ววันนี้พาวเอามาแถมให้ฟรีๆค่ะสำหรับใครที่เป็นแฟนคลับวิตามินซีของพาวโปรโมชั่นวิตามินซีของพาวเนี่ยปกติ สองแถมหนึ่ง เก้าร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้นถูกที่สุดแล้ว ไม่พอวันนี้พาวเอาคอลลาเจนแถมให้อีกเป็นโปรโมชั่นซื้อ สองแถม สอง ค่ะ ได้ไปหมดเซตนี้เลยเพียง เก้าร้อยแปดสิบ บาทจ่ายเท่าเดิมได้มากกว่าเดิมคุ้มกว่าเดิมแต่ย้ำว่ามีแค่ตุลาคมนี้เท่านั้นเพราะว่าอะไรเดือนเกิดพาวค่ะ ดังนั้นอยากได้โปรนี้เซตนี้อยากเอาคอลลาเจนดีๆไปลองทานแบบนี้นะคะ สั่งด่วนเลยจ้ะ